กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะดูกับผมโอเออุดรพาเพลินนะครับมื้อนี้สิมาให้ความม่วนความสุขความบันเทิงนะครับคลายเครียดคลายหนาวคลายเหนื่อยนะครับเนาะนะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชมนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อสำหรับ นะครับ เอฟ ซี ผู้มักฟังร้องฟังลำนะครับฟังเพลงนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับมื้อนี้สิมาเข้ากลองกลำนะครับเนาะคอยน้องที่สายฝนนะครับเนาะนะครับมอบให้นะครับ คนนะครับที่มีกันรอคอยนะครับและก็คิดถึงกันนะครับเนาะ ทุกๆท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านทั่วโลกกันนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแล้วกันกับบทเพลงนี้นะครับเนาะกับบทเพลงนะครับ คอยน้องนะครับที่สายฝนนะครับเนาะนะครับ เชิญครับ เอาสองมือลงกระเป๋าสองเท้าเก้าเข้ามาพี่น้องนะครับผมมักมวนมักฟ้อนมักเต้นมักกินมักเมา เฮ้เฮ้ เชื่อ นัดน้องมาพออายจะรอท่าอยู่สายฝน ผู้บ่าวคนจน ห่วงสาวหน้ามนใจดำ ว่าสิไปหา สัญญากับแม่งามคำ สุดแสนละกำคิดนำน้องราคำแพง เต้าเป็นข้ามโรง แปดโมงน้องสิไปหา บอกเห็นการดา เมื่อลาหัวใจอ่อนแอ ได้แต่เรียวมอง คอยคองหาสาวแก้มแดง เป็นอย่างน้องจึงมาแกล้ง ให้อายคอยเกือคนดี มานั่งดื่มเบียร์หัวใจอายเพียดีลา เมื่อใดเดน้องจะมา อายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่สาย ลงลืมไหล บ่คิดปราณี เห็นอายจนเงินคำบ่มี น้องจึงหลีกหนี ปล่อยอายคอยนาง สิ ลมบาก ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิง หลอก กินเสียงอำพราง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยไอ้นี่อ้างว้าง มาคอยนางอยู่ที่สายฝน อันนั่งหมุนนี่เนี่ยมันแม่นเด้อพี่น้องนะครับเก้าอี้หมุนนะครับเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณแม่ผู้ใจดีนะครับเนาะทางอุดรเพิ่นมอบให้นะครับเนาะเก้าอี้หมุนตัวสีดำนะครับเนาะพี่น้องนะครับ สามารถนั่งหมุนตัวได้นะครับเนาะนะครับ กับขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ มานั่งดื่มเบียร์หัวใจ อายเพียดีลา เมื่อใดเดน้องจะมา อายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่สายลงลืมไร บ่คิดพระนีน เห็นอายจนเงินคำบ่มี ดี อายคอยนาง แต่สิจมปาก ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิง หลอก กินเสืองอำพราง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยไอ้นี่อ้างว้าง มาคอยนางอยู่ที่สายฝน เอาต่อกันไปเรื่อยๆนะครับอีกบทเพลงหนึ่งเนาะนะครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้ขอรับชมสองผลงานเพลงนะครับหลังจากที่ได้สัญญาพี่น้องไว้เนาะนะครับว่าที่มีการซ้อมเสียงนะครับเนาะให้พี่น้องได้ขอรับชมนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube ของอุยรอนผ้าพื้นกันแล้วกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ วันนี้มักสาวเอี่ยวเหย้านะครับอีกบทเพลงหนึ่งกันแหละนะครับเนาะนะครับมักสาวเอี่ยวเหย้านะครับของอาจารย์นะครับ วิเชียรสามเหมานะครับเนาะนะครับ มักสาวเอี่ยวเหย้านะครับเนาะนะครับ มักสาวเอวยาว นี่บ่เนาะบัดนี้มักสาวเอวยาวพี่น้องนะครับ มักสาวเอวยาว นี่บ่เนาะพี่น้องบัด เอาเป็นมักสาวเฒ่าต่อกันแหละนะครับเนาะนะครับ ของนะครับอาจารย์บุญชูบัวบัวพางนะครับเนาะ มักสาวเฒ่าพี่น้องนะครับ เหลือ เหลือใจแค้นหาแฟนบ่มีมาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี้คนฮักอยู่ใส เหงาใจเต็มที่หนาวมาพี่นี่อยากจะมีคู่ใจ โอ้ยเนียกูเจ้าอยู่แห่งหนใด ทุนบ่หลายไม้ไม่ก็บ่ได้ตากใจตรด รบเมื่อเรือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแลง เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังแห้ง งามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจม หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นมา เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลาอายถึกใจคักมักสาวเฒ่า ผู้ร้องพี่นี่ก็เฒ่ากันเด้อพี่น้อง เมียก็ได้ เฮ้ย บ่เรียนบ่ม่วนนะพี่น้องเด้อคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวได้ม่วนพี่น้อง ฝากพี่น้องผู้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของโอยูดอนผ้าเพื่อนเนาะมื้อนี้ที่มาสร้างความม่วนความสุขความบันเทิงนะครับให้พี่น้องได้เขารับชมคลายเครียดคลายหนาวคลายเหนื่อยสาระต่างๆเนาะที่พี่น้องได้ ทำขึ้นมาทุกๆอย่างในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับอันนี้คือซ้อมเสียงคลายเครียดให้พี่น้องได้เขารับชมรับฟังนะครับทางช่อง YouTube ของโอยูดอนผ้าเพื่อนนะครับเนาะนะครับ มักสาวนะครับเอี่ยวเหย้าบ่มีเอามักสาวเถ่าดีกว่าเนาะนะครับ บันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังแห้ง งามสำเทาสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นมา เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพระอายถึกใจคักมักสาว เท่าเฮ้เฮ้ โอ้ยเมื่อคู่ เอา คง สุขแสนเหมือนได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา นำพาให้เฮา ไว้หักสาวเท่าพอได้เจ้าคงอกแตกตาย เอาซ้ำบัดจบจังหน่อยพี่น้อง ซ้ำบัดจบจังหน่อย สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นมา เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพระอายถึกใจคักมักสาวเท่า เฮ้ หรือหมายว่าอายจะหมายเอาคงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา นำพาให้เฮา ไว้หักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย ครับสวัสดีครับจบลงไปแล้วสำหรับสองงานเพลงนะครับเนาะนะครับมักสาวเหี่ยวหาบ่พอพี่น้องนะครับก็เลยเอามักสาวเฒ่าแทนกันแหละนะครับเนาะ นะครับแม่นสีเฒ่าสีแก่นะครับ คู่รักที่ต่างวัยนะครับเนาะนะครับบางคนก็ได้ผัวเฒ่าบางคนก็ได้เมียเฒ่านะครับเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ มันก็บ่ต่างกันนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับเนาะอยู่ที่เฮารักกันแพงกันนะครับถนอมกันนะครับ เห็นเห็นใจกันซึ่งกันและกันนะครับเนาะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เฮาอยู่มามันก็มีความสุขเองนะครับเนาะฝากไว้จนในคลิปนี้นะครับเนาะ สองผลงานเพลงพี่น้องค่อยน้องที่สายฝนนะครับอันนี้คือการซ้อมเสียงนะครับให้พี่น้องได้เขารับชมรับฟังนะครับใครเหนื่อยใครหนาวใครเครียดนะครับเนาะในหน้าหนาวนี่นะครับเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยนะครับ หกสิบห้านี่ก็แล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ก็มื้อนี้ก็คือวันสำคัญนะครับเนาะคือวันพระวันเจ้านะครับเนาะวัดศิวานะครับ ให้สัญญาไว้นะครับเนาะว่าสิซ้อมเสียงให้พี่น้องฟังนะครับเนาะหลังจากนะครับทำการทำงานเรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้คือมาให้พี่น้องได้เขารับชมอีกเวอร์ชันหนึงนะครับในการนะครับซ้อมเสียงนะครับ ให้พี่น้องเขารับชมนะครับรับฟังนะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ในหน้าหนาวนี่เนาะนะครับ เดือนมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบห้าในปีใหม่นี้นะครับปีนี้คือนะครับ ปีเสือนะครับเนาะปีเสือนี่ก็ บางคนบางท่านนะครับอาจจะถึงได้เบื่อเนาะสลับในมือนี้นะครับเนาะนะครับ ผ่านมาหมู่บ้านนะครับเป็นวันครูนะครับเนาะ วันครูนะครับ แล้วก็ มาในมือนี้ก็คือนะครับหวยได้ออกวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะนะครับบางคนบางท่านอาจจะได้รับโชคนะครับ ถึงหวยเลยเบื่อนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับในคลิปนี้เนาะนะครับในคลิปซ้อมเสียงนี้ ในคลิปนี้นะครับคันมีการโมการจากระลองกระล่ำนะครับผิดไปประการใดนะครับเนาะนะครับ วีอุดรพาเพลินนะครับก็ขอประทานอภัยหลายๆขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้กันแล้วอันนี้คือการซ้อมเสียงนะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชมไข้เขียดไข้หนาวไข้เหนื่อยนะครับหลังจากพี่น้องเสร็จภารกิจการงานนะครับ สิค้าสิขายมานะครับหรือนะครับ สิไปเฮ็ดไปทำหน้าหน้าต่างๆในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อมื้อนี้ก็อุยอุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับทางกิ่งเพื่อเมืองนะครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับเนาะนะครับที่ได้ซอยอุดหนุนนะครับ สิ่งซื้อของในอยู่ในกินซอยนะครับเนาะอุยอุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีคุณตาคุณยายก็ดีนะครับเนาะนะครับผู้เป็นน้องเป็นนุ่งก็ดีนะครับเนาะ นะครับ ทุกทุกท่านนะครับลูกหลานก็ดีนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับเนาะที่อุดหนุนอุยอุดรพาเพลินนะครับซื้อในอยู่ในกินซอยโดยดีเสือมากขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกทุกท่านนะครับอย่างมากล้นมากไม้หรืออย่างสูงก็ได้นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับพี่น้องทางกิ่งเมืองจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับเนาะนะครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยสำหรับในคลิปนี้นะอุยอุดรพาเพลินนะครับก็สิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่า สุขีสุขขังพระรังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโกโลโลคุ้มครองนะครับให้พี่น้องนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนอนหลับเพิ่นเหมือนนอนตื่นก็ได้แสนนะครับ คิดสิ่งใดนะครับขอให้พี่น้องนะครับ ให้เป็นจริงนะครับ ฝันสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องให้เป็นจริงนะครับ และเสียสิทำยังก็ขอให้พี่น้องนะครับ ตั้งใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิเป็นจริงอีกก็แล้วกันนะครับกราบสวัสดีครับคำขึ้นนี้ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรบ้านเกิดเมืองนอนของอุดรพาเพลินทุกทุกท่านทั่วโลกกันเลยนะครับกราบสวัสดีครับงามๆนะครับโอเคครับผมครับผม กล้องอาจสิเวียนหนาซ้ำใดพี่น้องนะครับไฟอาจสิส่องบ่แห้งซ้ำใดนะครับเนาะนะครับ เพราะว่าไฟแฟลชกับซองปะทะกับไฟนะครับบั่นนะครับเนาะนะครับ โอเคครับผม การหน้าพอคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเด้อนะครับทางช่อง YouTube ของอุยอุดรพาเพลินกันนะครับกราบสวัสดีครับโอเคครับผม ครับครับผม โอเคครับ